ขึ้นแล้ว สวัสดีนะคะทุกคนมา ใครว่างๆมาคุยกันนะคะ คุยกันกับยายจ่อยเนาะ มาคุยกันค่ะ คุยกันเนาะ คุย <laughs> มีใครว่างบ้างเอ่ยณเวลานี้ ณเวลานี้ใครว่างบ้างคะ อ้าวทำไมไม่เห็นมีขึ้นเตือนยายจ่อยเนี่ย เอ้ย ไหนแล้วเนาะ ยายจ่อย นี่มา โอเค มาเข้ามา เข้าตรงไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ มาค่ะมาคุยกับยายจอยคุยกับยายจอยหน่อยนะคะ อ้าวเสียงสะท้อนอีกเดี๋ยวนะ มาเลย มาเลยคราวนี้ มา ยายจอยจะทำอะไรคราวนี้ ตั้งไลฟ์ไว้ แล้วยายจอยก็ โอ้ มา happy birthday กับยายจอยหน่อยนะคะทุกคน มีใครเข้ามายังเอ่ย มาเลยเนาะ มา ไม่มีใครเข้ามา happy birthday กับยายจ่อยเลยวันนี้ใครอยู่แถวยุโรปแถวเมืองไทยใครมาเจอยายจ่อย เข้ามาคุยทักทายกับยายจ่อยได้นะคะ นี่เห็นไหม ดอกไม้ เขาเอาดอกไม้มาให้ วันเกิด ก็ น้องสาวสามีเอาดอกไม้มา Happy Birthday ยายจ่อยนะ โซโซโซ มา จัดแจกันด้วย แล้วก็ <laughs> ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือยายจ่อยเนาะ ใส่ได้ไหมอ่ะ ก็จะใส่ทั้งยายจ่อยจะใส่ทั้งกำยายจ่อยก็ นะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ก็มียายจ่อยนี่แหละดูตัวยายจ่อยเองคุยอยู่คนเดียว อยู่คุยคนเดียวมันเหงานะคะทุกคน มันเหงานะ ใครว่างเข้ามาหายายจ่อยได้นะคะ ก็มาคุยทักทายกับยายจ่อยนะคะทุกคนมีใครเข้ามายังเอ่ย ยายจ่อยรอรอรอ <laughs> ร้องเพลงรอ นี่ เอาใส่น้ำน้อยไปอีกอ่ะ ใส่แค่นี้มันก็จะเต็มแล้วแล้ว ยายจ่อยจะเอาใส่ตัวไหนดีเนี่ยแค่นี้มันก็เต็มอ่ะ โอ้ย ใหม่หา อุปกรณ์ใหม่ ลำบากแต่เนาะกับ เอานี้ก็ได้อ่ะโอเค นี่ ใหม่ เป็นของใหม่แล้ว อ๋อก็ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่ดีอ่ะ ยายจ่อยก็นี่แหละ คนเดียวก็ได้ค่ะ <laughs> อยู่คนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ ไม่รู้ทำไง ไม่มีคนคุย อยู่คนเดียวมันเปลี่ยวเหลือเกิน จัดดอกไม้กัน สวยนี่ ของขวัญวันเกิดยายจ่อยค่ะ น้องสามีเขา เอามาให้ เขาซื้อดอกไม้มาให้ นะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย ใส่ปุ๋ยลงไปเนาะ ก็อยู่มันคนเดียวคุยมันคนเดียว ก็เหงานะคะ ใครว่างบ้างเอ่ยใครว่างเข้ามา โอ้ยนอเขาไปสนใจแต่กกอกกันหมดแล้วเนาะหรือเขานอนกันหมดแล้วเนาะ เวลานี้ก็ยังไม่อาหารเย็นนี่นะ ใช่ไหม แถบยุโรปแถบอันนี้เขายังไม่อาหารเย็นนะทุกคน โอ้ยไม่มีใครว่างเข้ามาหายายจ่อยเลยเหรอมาชมดอกไม้สวยๆกับยายจ่อยเนี่ย โอ้ย เขาอุตส่าห์เอามาให้นะ แล้วเขาเอาอันนี้มาให้ด้วยเนี่ยแล้วยายจ่อยจะทำไงกับไอ้ กิ่งไม้เนี่ยยายจ่อยจะทำยังไงเนี่ย เอ้ยยายยาย ยายจ่อยจะทำยังไงจะทำยังไง นี่เลย ยายจ่อยรอหน้าร้อนนะทุกคนหน้าร้อนเนี่ย กับสวนยายจ่อยเนี่ยนะคือมัน เยอะมากค่ะดอกไม้กุหลาบใน100 กว่าต้นนะจะบอกซะก่อน กุหลาบยายจ่อยมีสารพัดสีนะทุกคน มีทุกสีเลยอ่ะสวยๆอ่ะยามหน้าร้อนเนี่ยโหยยายจ่อยอยาก ชวนเพื่อนๆมาจัง ที่สวนยายจ่อยนะ อ้าว สวัสดีค่ะ พี่ เอ้ย มา เลยมา happy birthday หนูใช่ไหม เนี่ยวันนี้วันเกิดหนูแล้ว น้องสาวแฟนก็ซื้อดอกไม้มาให้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี หนูก็ทดลองค่ะพี่หนูทดลองนะ นี่ ฝึกไปเรื่อยๆพี่หนูอ่ะพยายามเพราะว่าหนูอ่ะถูกสบประมาทพี่หนูถูกน้องสาวหนูสบประมาทหนูถูกคนทางบ้านหนูสบประมาทหนูก็เลยมีกำลังใจฮึดสู้ขึ้นมาอีก เขาว่าหนูนะพี่นะเขาบอกว่าเขาว่าหนูอะ ทำ YouTube อะฝันไปฝันไปเหรอว่าจะได้เงินน่ะเขาว่าอย่างเงี้ยเออ หนูก็เลยเฮ้ยเขาได้จริง ใช่หนูนะ นี่เลย แล้วพี่เชอร์นายสบายดีใช่ไหมคะ สบายดีใช่ไหม อืมอ่านคอมเมนต์ในนี้ ของหนูทำไมคอมเมนต์หนูไม่ขึ้น <laughs> อ๋อแล้วเหลืออีกกี่วันคะเนี่ยเหลืออีกกี่วันถึงจะหมดอะ หมดเวลาที่เขากักตัวค่ะ หนูเลยอิจฉาพี่จัง โอ้ นี่เลย นี่ แคทดอกไม้ไป อ๋อ วันที่18เหรอ อุ้ย วันที่18นี่13 14 15 16 17 18อีก5 วัน โอ้ยดีใจด้วยนะคะ อีกแค่5 วันเองค่ะพี่ อดทนอีกนิดนึง แต่อยู่ที่นั่นสบายดีใช่ไหมคะ อาหารการกินเป็นยังไงบ้างคะพี่ หนูเลยอิจฉาจังเลย อิจฉาจังเลย แล้ววันนี้ไปท่องช่องใครมาบ้าง หนูไม่เห็นพี่อยู่ในช่องสาววัน หนูก็ชอบว่าหนูก็ชอบไปนั่นแหละ เอ้ยไปเจอเพื่อนใหม่ๆค่ะไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ก็ดีแล้วก็หนูก็ไปมีช่องหนึ่งที่เข้ามาแนะนำหนูว่า ที่เขามาแนะนำหนูว่าให้ไปทักทายช่องอื่นๆนะช่องเล็กๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่องใหญ่ๆเขาไม่ทันอ่านคอมเมนต์แล้วหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นช่องเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการซับเหมือนกันเนาะเขาก็แนะนำเขามาติดตามหนูเลยแหละแล้วเขาก็คอมเมนต์ไว้ว่าเออให้หนูอะไปช่องอื่นๆที่ว่าช่องเล็กๆเหมือนกันนะช่องใหญ่ๆอะ ก็คือเราไปหาเขาแล้วเขามีคนติดตามเยอะแล้วคอมเมนต์เขาเยอะเขาไม่มาอ่า ถ้าไม่นั่นจริงๆอ่ะเขาก็จะไม่เจอเขาจะไม่เห็นคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รู้ หนูก็เลย ไปคอมเมนต์ที่ว่าคนที่ sub เขาก็เริ่มต้นเหมือนเราอะค่ะประมาณนั้นเลยที่ยังไม่ผ่านกฎอะหนูไปตรงนั้นมาแล้ววันเนี้ย หนูคุยกับ <laughs> หนูคุยกับน้องหนูแล้วหนูฮึดสู้มากเลยอะหนูคุยแล้วเขาเหมือนกับประมาณว่า ทำไปทำไม YouTube อะไรอย่างเงี้ยทำแล้วมันจะมีรายได้จริงเหรอมันจะสร้างได้ไหมฝันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเออเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน ดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ทำได้จริงๆก่อน เออ เออ ทำได้ค่ะพี่ลองก่อนเลยโอ้พี่อะ สวยอะหนูดูที่รูปที่พี่เอาแปะอยู่ในปกอยู่ในคลิปอะพี่ก็สวยพี่หน้าตาดีและสวยแล้วก็ลองฝึกพูดเหมือนหนูนี่แหละ หนูก็ฝึกเอาอะพี่หนูก็ฝึกแต่ว่าพอ เราทำคลิปเนาะเราทำคลิปอย่างเงี้ยอย่างที่หนูถ่ายตัวเองใช่ไหมหนูก็โอเคแล้วเริ่มชินเริ่มทำได้ใช่ไหมพอเรามาไลฟ์แบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนเข้ามาเนี่ย มันก็นะ โอเคไปแล้วเหรอ โอเคขอบคุณมากนะคะพี่เชอนายพี่ม่อม โอเคว่าใครว่างเข้ามานะคะสวัสดีค่ะเอ้า พี่ม่อมยังอยู่อยู่เหรอ เมื่อกี้นี่มันลงไปเหลือแค่หนึ่ง <laughs> ยังกลับมาเป็นห่วงหนูใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เริ่มมาทำแต่ตอนนี้มันไม่ อ๋อไม่สะดวกเพราะว่า อยู่กับสามีด้วยใช่ไหมคะอยู่ในห้องเดียวกันเนาะก็เลยไม่สะดวกใช่ไหมคะ อ๋อโอเคเข้าใจค่ะเข้าใจขนาดหนูอยู่บ้านเนี่ยวันนี้ป๊าไม่อยู่ค่ะ ป๊าไปทำงานที่ออฟฟิศหนูก็เลย ทดลองเลยค่ะหนูก็เลยทดลองเจ้ยแจ้วของหนูไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูเปิดอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยหนูเอาอีก <laughs> เครื่องเก่าหนูเอาเครื่องเก่าเพราะตอนนี้หนูแยกแล้วหนูแยกช่องหนูแยกaccount หนูแยกอีเมลออกอยู่คนละเครื่อง อ๋อ หนูเลยเอาเครื่องเนี้ยขึ้นมาแล้วเวลาหนูอ่านคอมเมนต์ไงถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์เข้ามาหนูก็เอาเครื่องนี้เข้าอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็คือสายตาหนูมันเวลามองคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์หนูต้องเข้าไปใกล้ๆแบบเนี้ยค่ะ อ๋อไม่สะดวกหัดทำอ๋อ แต่ กลัวไม่มีเพื่อน ถ้าพี่ขึ้นไลฟ์อ่ะถ้าพี่ขึ้นไลฟ์พี่บอกหนูพี่บอกหนูก่อนพี่บอกหนูก่อนแล้วก็ พี่ก็ขึ้นแล้วหนูจะรอเพราะว่าหนูมีสองเครื่อง ใช่ หนูมีสองเครื่องแล้วหนูก็เปิดเข้าของพี่ทั้งสองเครื่องเลยแล้วหนูก็สลับเครื่องกันคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนกับ มีคนอยู่ในช่องกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยสามารถคุยกันได้พี่ลองเลยพี่ลองขึ้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวหนูก็อีกประมาณสัก20 นาทีหนูก็จะลงแล้วเพราะว่าหนูก็จะจัดการทำงานบ้านของหนูต่อเนาะแล้วพี่ก็ลองพี่ลองขึ้นไลฟ์แล้วหนูก็จะเข้าเอาเครื่องของหนูเนี่ยเข้าพี่ลองเข้าโปรแกรมถูก ได้หรือยังคะได้เข้าโปรแกรมแล้วลองนั่นได้หรือยัง ว่าหนูก็ลุ้นนะหนูลุ้นให้พี่มากเลย <laughs> หนูลุ้นให้พี่มากเลยพี่ลองเลยเพราะว่าหนูมีสองเครื่องพี่บอกหนูพี่ส่ง แชทมาหาหนูว่าเออพี่จะขึ้นแล้วนะพอพี่จะขึ้นพอหนูลงใช่ไหมพี่บอกว่าพี่จะขึ้นอย่างเงี้ยพอนั่นแล้วอ่ะพี่แชทมาว่าพี่กำลังขึ้นนะพี่ขึ้นแล้วพี่กำลังจะขึ้นโอเคก็รอมันต้องใช้เวลารอสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าหากว่ามันขึ้นแล้วคลิปขึ้นแล้วแต่หนูว่าบางทีอ่ะหนูขึ้นแล้วแต่ว่ามันไม่มีแชทให้มันไม่มีช่องแชทให้ อันนั้นนะถ้าเกิดว่ามันนานเกินแล้วก็ ถ้าเห็นว่ามีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีคอมเมนต์อย่างเงี้ยแสดงว่าผิดปกติหนูเคยครั้งหนึ่งที่ว่ามีคนเข้ามาพยายามจะคอมเมนต์แต่คอมเมนต์ไม่ได้แชทไม่ได้แล้วคราวนี้หนูก็เลยต้องลงแล้วหนูก็ขึ้นใหม่ คราวนี้มันถึงจะเข้าแชทได้อะไรประมาณเนี้ย อ่าฮะต้องลองผิดลองถูกกัน <laughs> หนูลองหลายครั้งมาก สวัสดีนะคะสองท่านสองท่านเพราะว่ามันของยายจอยด้วยเครื่องหนึ่งโอเคใครเนาะที่เข้ามา <laughs> เข้ามาทักทายกันได้นะคะ โอ้ยเนาะ นี่เลยยังเลยพอตอนกักตัวไม่สะดวก <laughs> โอเค ถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่ ถ้าพี่ขึ้นเมื่อไหร่พี่ทักแชทมาหาหนู เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็ เข้าไปได้ เพราะว่าถ้าพี่ทักมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เข้าของพี่ได้ เพราะว่าพอเรามีแล้วมันจะมีคนขึ้นให้ว่าเออมีคนอยู่กับเรานะ เราก็คอมเมนต์คุยกันในนั้นน่ะโอเคเราตอบกันแบบในนั้นน่ะโอเคมันก็ได้ <laughs> แต่ถ้าพี่ขึ้นแล้วพี่ไม่บอกหนูบางทีหนูก็ไม่เห็นนะพี่นะ โอเคบางทีหนูก็ไม่เห็นพี่ว่าพี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเพราะฉะนั้นแล้วเราถ้า contact กันก่อนอะแชทมาหาหนูก่อนอย่างเงี้ยหนูจะรู้ว่าเออพี่ขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะรอแต่พอมันดีดปิ้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหนูก็เข้าเลยพี่ก็จะได้มีเพื่อนคุยเลยแต่ถ้าหากไม่มีเพื่อนคุยพี่ก็จะอาจจะยังเขินๆอยู่นะ <laughs> ก็เหมือนสาววันดิพี่ไม่กล้าให้ใครเห็นหน้าพี่ก็ ทำเหมือนสาววันน่ะ ก็คืออะถ่ายภาพไปที่อื่นถ่ายวิวทิวทัศน์สวยใช่ไหมแล้วก็พูดไปอะไรไปอ่าฮะพูดไปอะไรไปแล้วก็ทักทายกันไปก็คุยอ่านคอมเมนต์กันไปอะไรเดินไปชมวิวทิวทัศน์ทุ่งไร่ทุ่งนาอะไรก็ทำแบบนั้นก็ได้พี่ถ้าพี่เขินแต่หนูไม่เขินแล้วหนูเริ่มชินกล้อง <laughs> หนูเริ่มชินแล้วค่ะหนูเริ่มชิน <laughs> เออ เอ้ยขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักทายกันเนาะ <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่แล้วเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ทางโน้น <laughs> โควิดมันได้ข่าวข่าวบ้างไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะรอเนี่ยพรุ่งนี้หนูจะลุ้นไม่รู้ว่าหนูจะตื่นทันหรือเปล่าหรือว่าจะดูย้อนหลังที่เขาจะมาแถลงข่าวแถลงการกันเรื่องมาร์ตี้พีทอะไรนะ หนูก็จะรอลุ้นอยู่ว่ามันเป็นยังไงแต่หนูจะตื่นทันหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ <laughs> รอลุ้นทุกวัน <laughs> ลุ้นทุกวันนะลุ้นบ้านกกอก ลุ้นลุ้นลุ้นทุกวัน นี่ สวย นี่ค่ะสวยไหมคะ ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้เฮียจอย <laughs> เอ้ย นี่เลย นี่แหละค่ะ อืม ไปไหนนอ โอเคค่ะพี่นอนได้ค่ะพักผ่อนนอนหลับฝันดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูก็จะลงแล้วหนูก็จะไปท่อง <laughs> หนูจะไปท่องอวกาศเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะหนูก็จะลงแล้วเหมือนกันขอบคุณมากนะคะที่เข้ามา <laughs> แล้ว โอเค รักษาสุขภาพด้วยนะคะ <laughs> เอ้ย นี่เลย เอาไปไหนอ่ะ หนูก็ยังทำไม่เสร็จเลย <laughs> ยังทำดอกไม้ไม่เสร็จเลยค่ะ นี่ <laughs> โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้ก็เหลือแต่ยายจ่อยคนเดียวอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะ กับการจัดดอกไม้ของยายจ่อยเนาะ มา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  ใครว่าง ใครว่างเชิญได้นะคะ รับรองยายจ่อยไม่กัดค่ะ อุ๊บ เอา มันจะเกะกะไปไหนเนี่ย ก็เขาให้มาแบบนี้เนาะ เขาให้มาแบบนี้ทำไงได้ เอ้ยนะ เอ้ยนะ เสียบเสียบเสียบ เอาสักสองกิ่งก็พอดีมั้งนี่ นี่ค่ะ ดอกไม้วันเกิดค่ะ เรามาจัดวิธีจัดดอกไม้กันนะคะ วันเกิดยายจ่อยนี่ยัง นี่นะคะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ยเนาะ นี่ คราวนี้เต็มจอเลยค่ะ นี่คราวนี้สวยไหมคะ เอ้ย มามาใครว่าง ใครว่าง คุยกับยายจ่อยได้นะคะ อ๋อ สงสัยเขาจะหลับกันหมดละมั้งนี่ นี่ค่ะ แบบนี้ก็สวย สวยไหม สวยนะคะเนี่ยยายจ่อยเนี่ย ทำได้สารพัดสิ่งนะคะ นี่นะคะ สวยสวยสวย นี่เลยกับวันเกิดของยายจ่อยเนาะ ทำไงอะอย่างนี้ นี่ค่ะ โอเค สวยเต็มที่แล้ว นี่เลยเนาะ ความสวย นี่ค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นการไลฟ์สดจัดดอกไม้กันนะคะ ไลฟ์สดจัดดอกไม้กับยายจ่อยค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะยายจ่อยขออนุญาตไปทำงานบ้านต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้สามีไม่อยู่แล้วก็ยายจ่อยก็ไปทำงานบ้านต่อค่ะ โอเค สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่มเอ้ยเอ็นดี